ย้อนกลับไปยังช่วงยุคอียิปต์โบราณ ช่วงเวลาที่ใครหลายคนต่างยกให้แมวเป็นหนึ่งในสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เพราะชาวอียิปต์ต่างเชื่อว่าแมวคือสัตว์ของเทพเจ้าบาสเตต เทพีแห่งความรักและความอุดมสมบูรณ์ ทำให้แมวเป็นที่รักใคร่ของคนอียิปต์ นอกจากนั้นแมวยังถูกเชื่ออีกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่วยนำทางให้กับดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับไปสู่โลกหลังความตายได้อีกด้วย เราอาจจะคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อ คลิปนี้เปลืองสมองจะพาไปทำความรู้จักกับ Oscar เจ้าเหมียวที่เติบโตในบ้านพักคนชราและสามารถทำนายการตายได้ Oscar แมวที่ถูกรับเลี้ยงโดยบ้านพักคนชราในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2005 โดยเป็นบ้านพักคนชราสำหรับผู้สูงวัยที่ป่วยอัลไซเมอร์และโรคพาร์กินสันและรวมถึงผู้สูงวัยที่ป่วยโรคอื่นๆ ซึ่ง Oscar เติบโตมาเป็นแมวบำบัดที่ช่วยสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับเหล่าผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในบ้านพัก Oscar ได้อาศัยอยู่บนชั้น 3 ของอาคาร ซึ่งชั้นนี้เป็นที่อาศัยของผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมขั้นรุนแรง Oscar นั้นเป็นแมวที่ไม่เป็นมิตรนัก หากใครจะเข้ามากอดหรือมาเล่นด้วยมันมักจะขู่หรือขัดขืนไม่ยอมง่ายๆ แต่หลังจากที่ Oscar เข้ามาอยู่ที่นี่ได้สักพักเจ้าหน้าที่เริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง เรื่องราวและความแปลกประหลาดเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่บ้านพักเริ่มสังเกตเห็นว่าหากแมว Oscar ได้เข้าไปคลอเคลียกับผู้สูงอายุคนไหนเป็นพิเศษ หลังจากนั้นอีกไม่กี่สัปดาห์ผู้สูงอายุคนนั้นมักจะจากโลกไปอย่างสงบ ซึ่งในช่วงแรกหลายฝ่ายต่างคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่เมื่อเวลาผ่านไปพฤติกรรมและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยิ่งตอกย้ำความพิเศษของ Oscar แพทย์ในศูนย์ได้ทำการทดลองโดยนำ Oscar มาวางไว้ข้างๆผู้ป่วยหนักที่คาดว่าใกล้จะเสียชีวิตในไม่ช้า แต่มันกลับไม่ยอมอยู่ด้วย มันเลือกเดินไปหาผู้ป่วยที่กำลังจะเสียชีวิตแน่ๆในอีกไม่เกิน3 ชั่วโมง และในท้ายที่สุดผู้ป่วยคนนั้นก็เสียชีวิตจริงๆ ดูเหมือนว่า Oscar จะรู้ล่วงหน้าว่าใครกำลังจะตาย ซึ่งถ้าหากเรามองในแง่วิทยาศาสตร์ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะรับรู้ถึงกลิ่นเซลล์ของคนที่กำลังจะเสียชีวิต แต่ถ้าหากมองในแง่ไสยศาสตร์ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีพลังพิเศษจริงๆ และทุกครั้งเมื่อ Oscar เข้าไปนอนกับผู้ป่วยคนนั้นมันจะร้องเสียงดัง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่และพยาบาลก็จะรีบติดต่อญาติพี่น้องของผู้ป่วยคนนั้นทันทีเพื่อให้มาดูใจเป็นครั้งสุดท้าย Oscar พลาดเพียงครั้งเดียว แต่ครั้งนั้นญาติผู้ป่วยขอให้เจ้าหน้าที่พา Oscar ออกไปจากห้อง ซึ่งครั้งนั้น Oscar เอาแต่นั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องผู้ป่วยคนนั้น ซึ่งความน่าจะเป็นนี้ได้รับการเก็บสถิติเรื่อยมาจนในปี 2015 สถิติในการทำนายการเสียชีวิตของ Oscar ก็พุ่งสูงถึง 100 รายติดต่อกัน นอกจาก Oscar จะเป็นแมวนักบำบัดแล้วมันยังเป็นแมวสุดฮอตอีกด้วย เพราะมันได้ไปปรากฏตัวบนรายการทีวีต่างๆ เช่นสารคดี และในปี 2016 บนการ์ตูนเรื่อง The Simpsons ในฐานะแมวที่สามารถบอกได้ว่าคุณจะตายและอื่นๆ อีกมากมาย ภายหลัง Oscar เสียชีวิตลงเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมา แต่เรื่องราวและความสามารถของมันยังคงเป็นที่พูดถึงทั้งในเรื่องของการเยียวยาอารมณ์ความรู้สึกของผู้สูงอายุที่กำลังจะเดินทางถึงช่วงสุดท้ายของชีวิต ไปจนถึงความน่ารักน่าเอ็นดูของมันตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านมา และที่สำคัญเลยคนส่วนใหญ่ไม่ได้กลัวหรือรังเกียจ Oscar ที่มองมันเป็นเหมือนแมวมรณะ หากแต่มองว่ามันเป็นแมวเทวดาที่นำความสงบมาให้ผู้เสียชีวิตก่อนที่จะจากไป ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Oscar แมวที่รับรู้และสัมผัสถึงความตาย ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ